วันนี้มารีวิวปรินเตอร์ Epson LQ2190 สภาพป้ายแดงตัวนี้ครับ ในเครื่องปริ้นนะครับ สภาพใหม่ทั้งหมดนะครับ สังเกตนะครับ ดูที่เฟืองแมกนีตเครื่องได้เลยครับ ขาวจั๊วะครับ ภาพชุดแทรกเตอร์หน้าครับ เตอร์หลังครับ เชื่อมต่อมีพอร์ต Parallel USB พิเศษสุดๆครับ มีช่องเสียบแลนด้วยครับ ซึ่งหายากมากครับ สั่งปริ้นทดสอบกระดาษ 5 ชั้นนะครับ มาดูแผ่นสุดท้ายเลยครับ เข้มคมชัด หัวพิมพ์สภาพใหม่ 100% Epson LQ2190 มือสองสภาพป้ายแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ราคาเครื่องใหม่อยู่ 40,000 นะครับ ผมรับประกัน 1 ปี by CS Solution Print นะครับ อยากให้เพื่อนๆเป็นเจ้าของกันนะครับ ตอนนี้เครื่องมีจำนวนจำกัด รีบตัดสินใจนะครับ